สวัสดีนะ ฉันชื่อตากี้น่ะ ตากี้ purichaya ไง ฉันเชื่อว่าทุกคนไม่รู้จักฉันหรอก แต่ฉันอยากให้ทุกคนรู้จักฉันเอาไว้ ตอนนี้นะ ก็กี่โมงแล้วก็ไม่รู้ ฉันกำลังจะอาบน้ำ แต่ฉันแวะมาอัดคลิปให้ทุกคนได้หายคิดถึงกันก่อนน่ะ ฉันอยากดูพี่มากมากเลยนะตอนเนี้ย พี่มากค่ะ พี่ชายฉันกลัวนะบ้าจริงนะพี่ชาย พี่ชายฉันหนาวมากเลยอะ จัน เอาน้ำแข็งมาถูหลังให้ฉันสิ พี่ตาคะ นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ นกไม่เคยเอาเรื่องพี่ตาไปบอกให้ใครฟังเลย พี่ชาย ฉันไม่ได้จะบอกเลย ฉันรำคาญอีนก อีนกสองหัวนะ จัน เอาน้ำแข็งปาหน้าอีนี่ให้ฉันสิ พี่ตาคะ ถ้านกจะตบอีนี่ไปเลยป่ะคะ พี่ชาย ฉันโดนกลั่นแกล้งนะพี่ชาย จัน เอาขี้ดินปาหน้าให้ฉันสิ พี่ชาย